สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CyclingStory ปั่นหาเรื่อง ในคลิปนี้ทาง CyclingStory ขึ้นหัวข้อว่าการกลับมาของอะลูมิเนียมเฟรมนะครับ หลายๆคนก็คงสงสัยนะครับ รวมถึงตัวผมด้วยว่า เอ๊ะทำไมปัจจุบันนี้เฟรมตัวที่ทำมาจากอะลูมิเนียมเฟรมเนี่ยยังยังถึงได้รับความนิยมอยู่ ทั้งๆที่ปัจจุบันเนี่ยย้อนไปเมื่อเกือบ สิบ ปี ตัวคาร์บอนนี้ก็เข้ามาแทนอลูมิเนียมแล้วนะครับ ผมก็เลยมานั่งคิดดูนะครับ เอ๊ะถ้าเกิดมาชวนพี่ๆมาพูดคุยเรื่องตัวอลูมิเนียมเนี่ยว่าทำไมมันถึงได้รับความนิยมอยู่ ก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนดังๆให้กับทางช่อง CyclingStory กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันได้เลยครับ แน่นอนครับ ถ้าเกิดเราจะพูดถึงตัวเฟรมที่ทำมาจากอลูมิเนียมเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เลยนะครับ ก่อนปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยต้องบอกว่าจักรยานที่ได้รับความนิยมก็คือจักรยานที่ทำมาจากเหล็กนั่นเอง แต่พอมาปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยตัวอลูมิเนียมเนี่ยก็มาทดแทนจักรยานที่ทำมาจากเหล็ก ต้องบอกว่าอลูมิเนียมเนี่ยเป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็หลายๆทีมที่เป็นระดับโปรหรือว่าทีมมืออาชีพเนี่ยเขาก็ใช้จักรยานที่ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็นต้นมา หลายๆทีมที่ใช้จักรยานที่ทำมาจากอลูมิเนียมเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือมาโคแพนทานีนั่นเองครับที่ชนะรายการ Tour de France ที่เขาใช้จักรยานอลูมิเนียมชื่อว่าเบียงคีเมกาโปร เอ็กซ์ แอล ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปดเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงอีกอร์แอสทาโรที่ชนะการแข่งขัน Road World Championship ในปี สองพันสาม นะครับที่เขาใช้จักรยาน Cannondale Cat เจ็ด นั่นเอง หลังจากนั้นจักรยานที่เป็นอลูมิเนียมสำหรับนักปั่นระดับมืออาชีพก็ห่างหายไปสิ้นเชิงครับเพราะว่ามีจักรยานคาร์บอนเข้ามาทดแทนนั่นเอง แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังมีทีมจักรยานหรือว่าแบรนด์จักรยานที่เขาผลิตจักรยานที่ทำมาจากอลูมิเนียมอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรคที่ทำเจ้า Emonda เอ แอล อาร์ ที่ใช้อลูมิเนียมในการทำจักรยาน หรือว่า บี เอ็ม ซี เองที่เขาผลิตเจ้าทีมแมชชีนที่เขาใช้การแข่งขันในเวอร์ชันที่เป็นตัวอลลอยหรือว่าเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ หรือที่เราเรียกว่า เอ แอล อาร์ แล้วก็ทาง Specialized เองเขาก็ใช้จักรยานอลูมิเนียมที่ใช้คำว่า Alice นะครับ ต้องบอกว่าเป็นจักรยานที่ยอดนิยมเลยนะครับ และแบรนด์นี้เราต้องพูดถึงนะครับ คือเจ้า Cannondale Cat สิบสาม นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาออก Cat สิบสอง มา ต้องบอกว่าตระกูล Cat เนี่ยเขาได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งอักษรย่อของ Cat นะครับก็ย่อมาจาก Cannondale Advanced Aluminum Design นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของราคาของจักรยานคาร์บอนกันเลยนะครับ ตัวที่ต่ำที่สุดเนี่ยถามว่าเราเอื้อมเราเอื้อมถึงไหมเราพอซื้อได้ครับ แต่ว่าสเปคที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นตัวล้อเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นล้อที่เป็นอลูมิเนียมนี่แหละครับทำให้ราคาของจักรยานคาร์บอนที่ราคาต่ำสุดเนี่ยเราเอื้อมถึงได้ แต่เวลาเราปั่นหรือว่าประสิทธิภาพเนี่ยเราพูดถึงเรื่องประสิทธิภาพเนี่ย ตัวจักรยานที่เป็นตัวเฟรมคาร์บอนแต่ว่าได้ล้อที่เป็นตัวอลูมิเนียมเนี่ยทำให้ประสิทธิภาพการปั่นจักรยานเนี่ยมันลดลงนะครับหรือจะพูดง่ายๆก็ได้ครับว่าเป็นการลบล้างข้อดีของจักรยานที่เป็นตัวเฟรมคาร์บอนนะครับทำให้ข้อดีของเฟรมคาร์บอนหมดหายไปเลยนะครับคือเลือนลางหายไปเลยเพราะว่าใช้ล้อที่เป็นตัวอลูมิเนียมอยู่นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูอีกฝากฝั่งหนึ่งถ้าเป็นตัวจักรยานที่ทำมาจากตัวอลูมิเนียมตัวที่เป็นตัวท็อปเลยนะครับผมพูดถึงตัวท็อปเลย ถ้าเขาเอามาวัดกันเรื่องประสิทธิภาพการปั่นเนี่ยผมมองว่าไม่แพ้กับตัวคาร์บอนระดับล่างนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูในมุมของผู้ผลิตจักรยานต่างๆที่เขายังคงใช้ตัวอลูมิเนียมในการผลิตจักรยาน ข้อแรกก็คือเป็นเรื่องของราคานั่นเองครับเขาให้เหตุผลว่าราคาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นราคาที่ถูกกว่าต้นทุนเนี่ยถูกกว่าคาร์บอนแล้วก็ตลาดส่วนใหญ่ที่เป็นตัว customer ของเขาหรือว่าเขาเรียกว่า market share เนี่ยตลาดส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้บริโภคระดับตัวเริ่มต้นไปถึง intermediate หรือว่าผู้เล่นระดับกลางนั่นเองนะครับแต่ถ้าเขาจะผลิตจักรยานที่เป็น high end เนี่ยกลุ่มตลาดค่อนข้างที่จะน้อยมันเป็นเฉพาะก่อกลุ่ม นี่ก็เลยทำให้เขาใช้อลูมิเนียมในการผลิตเพื่อจำหน่ายผลิตต่างๆเพื่อตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่นั่นเองครับเรื่องที่สองก็คงเป็นเรื่องของการออกแบบตัวจักรยานนั่นเองนะครับถ้าเทียบกับตัวอลูมิเนียมกับคาร์บอนเนี่ยเจ้าอลูมิเนียมเนี่ยเวลาที่ใช้ในการออกแบบหรือว่าตัวหรือว่าเวลาที่ใช้ในการผลิตจักรยานเนี่ยอลูมิเนียมเนี่ยจะรวดเร็วกว่านะครับเหตุผลที่เขาบอกว่าทำไมอลูมิเนียมเนี่ยออกแบบได้เร็วกว่าเพราะว่าเวลาเราจะทำจักรยานขึ้นมาสักคันหนึ่งที่ทำมาจากอลูมิเนียมเนี่ยเราก็ใช้ท่ออลูมิเนียมในการที่ทำตัวจักรยานนะครับถ้ามันจะใหญ่จะเล็กตรงไหนก็สามารถใช้เทคโนโลยีในการทำได้เช่นกันแต่ถ้าเป็นตัวคาร์บอนเนี่ยเราต้องมีแม่พิมพ์เลยนะครับซึ่งแม่พิมพ์พวกนี้นะครับมันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงถ้าเกิดมีการแก้แบบหรือว่าแก้แม่พิมพ์เราก็ต้องปรับเปลี่ยนแม่พิมพ์ให้ตรงตามสเปคจักรยานของเรามีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแล้วก็เวลาที่ใช้ค่อนข้างที่จะนานทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูในเรื่องของน้ำหนักของตัวเฟรมจักรยานที่ทำมาจากตัวอลูมิเนียมกับตัวคาร์บอนระดับล่างนะครับต้องบอกว่าถ้าเป็นตัวเฟรมอะลูมิเนียมเนี่ยน้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย กรัมถ้าเทียบกับตัวจักรยานที่ทำจากตัวคาร์บอนนะครับก็อยู่ที่ราวๆถ้าเป็นตัวคาร์บอนทั่วไปก็อยู่ราวๆเก้าร้อย กรัมถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กรัมซึ่งน้ำหนักเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากเลยนะครับและก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเรื่องของต้นทุนในการผลิตของผู้ประกอบกิจการหรือว่าผู้ผลิตจักรยานของแต่ละแบบนะครับเขาเหตุผลว่า ต้นทุนตัวผลิตจักรยานที่ทำมาจากอลูมิเนียมเนี่ยต้นทุนของเขาคือครึ่งหนึ่งของราคาตัวเฟรมที่ทำมาจากตัวคาร์บอนเลยนะครับ นี่ก็คือมุมมองจากผู้ผลิตจักรยานนะครับที่เขามองว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะผลิตจักรยานที่เป็นตัวอลูมิเนียมอยู่ แน่นอนครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของราคาที่สามารถจับต้องได้ถ้าเป็นตัวอลูมิเนียมระดับท็อปหรือว่าพรีเมียมเนี่ยราคาก็ใกล้เคียงกับตัวคาร์บอนที่เป็นตัวล่างมีหนำซ้ำเรื่องของน้ำหนักด้วยตัวอลูมิเนียมที่เป็นตัวท็อปเนี่ยน้ำหนักบางทีอย่างเจ้า Cannondale แคท สิบสามเนี่ยครับน้ำหนักตัวเฟรมเนี่ยเขาอาจจะเบากว่าเจ้าคาร์บอนทั่วไปก็ได้นะครับและก็รวมไปถึงต้นทุนในการผลิตจักรยานที่ทำมาจากอลูมิเนียมเนี่ยต้องบอกว่าครึ่งหนึ่งของต้นทุนในการผลิตจักรยานที่ทำมาจากคาร์บอนนี่ก็เป็นเหตุผลหลักๆที่ทำไม ผู้ผลิตจักรยานยังคงผลิตจักรยานที่ทำมาจากอะลูมิเนียมในปัจจุบัน และมาถึงตอนนี้ก็เกิดคำถามนะครับ ผมก็อยากจะถามพี่ๆและว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ ถ้ามาถึงตอนนี้แล้วผมก็อยากจะถามว่า ถ้าในมุมมองของพี่ๆเพื่อนๆล่ะครับว่า ทำไมตัวจักรยานที่ทำมาจากอะลูมิเนียมเนี่ยถึงได้รับความนิยมอยู่นะครับ เมื่อกี้ในคลิปนี้ผมพูดถึงมุมมองของผู้ผลิตจักรยาน ถ้ามุมมองของผู้บริโภคอย่างเราล่ะครับ เรามองว่ายังไง ทำไมเจ้าอลูมิเนียมเนี่ยถึงได้รับความนิยม อย่าลืมมาแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับว่าเหตุผลทำไมอลูมิเนียมถึงยังได้รับความนิยมอยู่นะครับ ให้พี่ๆมาแชร์กันได้เลย และสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วถ้าชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์ CyclingStory อย่าลืมนะครับ อย่าลืมผมฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนดังๆให้กับทางช่อง CyclingStory กันด้วยนะครับ วันนี้ CyclingStory ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ